สวัสดีค่ะ woonwink Channel นะคะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับวุ้นกะทิ โดยไม่กักเลยค่ะ พิมพ์ที่ชูขึ้นมาเมื่อกี้ ก็คือพิมพ์ใบไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดใบไม้กันนะคะ ผสมสีเพื่อที่จะหยอดใบไม้นะคะ สีเขียวขี้ม้า ลงไปสองหยดนะคะ แล้วก็ใช้ ดรอปเปอร์คนนะคะ ไม่ใช่สีเขียวแอปเปิลนะคะ เวลาไปซื้อก็ซื้อเขียวขี้ม้านะคะ ต่อไปเราจะทำเกสรก็หยอดสีน้ำตาลลงไปเลยนะคะ สีเขียวที่เหลือก็คือไม่ต้องทิ้งนะคะ หยอดสีน้ำตาลลงไปเลย เราก็จะใช้ทำเป็นเกสรได้เช่นกันนะคะ พิมพ์อันนี้เป็นดอกคอสมอสนะคะ ส่วนดอกนี้เป็นดอกบัวสวรรค์ พิมพ์ที่เราซื้อมาทุกดอกนะคะ เราก็จะผ่าพิมพ์ออกมาเพื่อที่เวลาเราแกะตัววุ้นกะทิ กลีบของเขาก็จะไม่หักนะคะ พิมพ์นี้เป็นดอกกุหลาบ เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราบีบพิมพ์ออกมามันก็จะแกะง่ายขึ้น เทคนิคต่อไปนะคะ รัดหนังยาง เวลาที่เราหยอดวุ้นเนี่ย แล้วถ้าเราไม่รัดหนังยางนะคะ วุ้นที่กำลังร้อนๆเป็นของเหลวนะคะ เขาก็จะแทรกซึมหกลงไปนอกพิมพ์เราได้นะคะ ตอนนี้เรามาหยอดวุ้นกุหลาบกันนะคะ ตรงปลายกลีบกุหลาบเนี่ย ถ้าเราเล่นสีเราก็จะหยอดสีขาวลงไปก่อน หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก็พอนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หมุนหมุนหมุนให้ให้วุ้นกะทิไปอยู่ที่ปลายกลีบกุหลาบนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิค อันนี้เป็นดอกบัวสวรรค์ เกสรเขาจะมีสอง layer นะคะ มีสีน้ำตาลชั้นที่หนึ่ง แล้วก็สีขาวชั้นที่สองนะคะ การทำวุ้นนะคะ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะคะ ดอกต่อไปนะคะ เช่นเคยค่ะ เล่นสีนะคะ เอาสีขาวลงปลายกลีบดอกน้องเขานะคะ แล้วก็เอาช้อนเขี่ยๆ ให้วุ้นกะทิของเราลงไปที่ปลายกลีบให้ทั่วๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้เราผ่าสี่เลยนะคะ แล้วเราก็รัดหนังยาง เรารัดหนังยางให้หมดเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาหยอดกลีบดอกน้องกันนะคะ หยอดสีชมพูลงไปสองหยดเบาๆแบบนี้นะคะ คนให้ทั่วเลย ดอกไหนดีนะ อ่า เราหยอดดอกเนี้ยนะคะ คือเราต้องใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ย จิ้มตามปลายกลีบของเขาอะนะคะ เพราะว่าดอกเนี้ยเขาจะมีฟองอากาศค่อนข้างเยอะ เทคนิคก็คือใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มไปที่กลีบของเขานะคะ พอฟองเขาลอยขึ้นมาเราก็ตักฟองออก เนี่ยค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็หยอดกลีบดอกไม้สีสันตามที่เราชอบเลยนะคะ เทคนิคคือการหยอดสีให้อ่อนๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็ไม่ต้องทิ้ง เราก็เพิ่มสีอื่นเข้าไปนะคะ อย่างสีชมพูเนี่ยใช้ไม่หมดนะคะ เราก็อาจจะเพิ่มสีส้มหรือสีเหลืองลงไปอีกสักหยดหนึ่ง เขาจะก็กลายเป็นสีโอรสนะคะ เราเริ่มจากสีอ่อนก่อนนะคะ สีแดงแอบหยดใส่ใบเฉยเลย เช็ดก่อนเช็ดก่อน เดี๋ยวใบน้องจะเป็นสีเขียวแดงนะคะ เนี่ยค่ะ จากสีโอรสเมื่อกี้ที่เราใช้ไม่หมดนะคะ เราก็มาหยอดสีแดงเพิ่มนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีชมพูตุ่นตุ่นส้มส้มเข้มขึ้นมานิดนึงอะนะคะ ทีนี้ดอกไม้หลายๆดอกที่เราหยอดอะมันก็จะมีสีสันเพิ่มขึ้น แต่ในเป็นโทนเดียวกันมันก็น่ารักอะนะคะ ไปอีกแบบนึง หรือถ้าสีชมพูใช้ไม่หมดเราก็หยอดสีม่วงลงไปเพิ่มก็ได้นะคะ ต่อมาทำฐานนะคะ ฐานเขาอันนี้ทำง่ายมากเลย ในคลิปนี้เราแยกออกมาเป็นชิ้นๆ เพื่อเวลาที่เราทำแต่ละชิ้นน่ะนะคะ เขาจะได้ไม่เอียงนะคะ เทคนิคนะคะ หากใช้วุ้นกะทิไม่หมดนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้เขาแข็งนะคะ เราก็ใส่เนี่ยค่ะ กระติกเก็บความร้อนนะคะ ที่เราใส่น้ำร้อนกินกันเนี่ยแหละค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เขาจะเก็บความร้อนให้เราได้หลายชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือเทคนิคนะคะ ตอนดิฉันทำวุ้นแรกๆนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาสามารถเอามาตุ๋นได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เททิ้งหมดเลยค่ะ ออเดอร์ แปด ชิ้นนะคะ แต่เราหาเจอแค่หก สักพักไปรื้อใหม่ค่ะ เจออีกสองชิ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาวุ้นที่อยู่ในกระติกเก็บความร้อนของเรานะคะ มาเทได้ เขาก็จะยังไม่แข็งนะคะ ระวังร้อนมือกันด้วยนะคะ เวลาตอนหยอดวุ้น โดยปกติเนี่ยเราไม่แนะนำให้เอาพิมพ์ขึ้นไปซ้อนกันแบบนี้นะคะ แต่ในคลิปเนี่ยใบไม้เนี่ยน้องเขาแห้งเร็วมาก เราสามารถซ้อนเขาได้นะคะ เคยทำวุ้นใหม่ๆแล้วเอาไปซ้อนกันนะคะ หกใส่กันนะคะ สีมันก็ปนกัน มันก็ต้องทำใหม่อะนะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าลอกเลียนแบบนะคะ
เทคนิคนะคะ นี่คือเกสรของดอกไม้ที่เราทำเมื่อกี้ แล้ววุ้นเขาแข็งแล้วนะคะ เราสามารถเอาช้อนคนๆให้เขาแตกจากกันละเอียดละเอียดนะคะ แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ แต่แต่ในคลิปนะคะ ก็ใส่วุ้นกะทิสีขาวเพิ่มลงไปนะคะ เวลาเข้าไมโครเวฟเนี่ย เขาจะได้ร้อนทั่วถึงนะคะ ลองทำกันดูนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งวุ้นนะ เราทำสีเมื่อกี้เพื่อที่จะหยอดตัวอักษร เอาไปเข้าไมโครเวฟเลยจ้า เข้าแล้วเนี่ยพอออกมาเขาก็จะเหลวแบบนี้นะคะ เราสามารถหยอดได้นะคะ อย่าทิ้งวุ้นนะคะ เสียดายค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็หยอดได้ตามปกติเลย วันนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้เทคนิคเกี่ยวกับวุ้นไปเยอะแยะมากมาย และนี่คือผลงานที่เราหยอดวุ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ที่เห็นกันนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ช่อง woonwink ด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ช่องวุ้นวิ้งขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกับช่องวุ้นวิ้งใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ